S M E Startup Podcast encourage you to start your own business Young Money Maker.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งใน SME Startup Podcast Young Money Maker สำหรับวันนี้มีเรื่องราวของสาวไฟแนนซ์ที่เติบโตสู่เจ้าของธุรกิจ Koviem สูทสั่งตัดวัดสัดส่วนโดย เอ ไอ มาเล่าให้ฟังกันค่ะ หลายๆธุรกิจมักเริ่มจากความต้องการแก้ไขปัญหานะคะ เมื่อหาทางออกไม่ได้ จึงมักลงมือทำเอง เช่นกันกับเคฟเวโมวาริน สาวอเมริกันวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ค่ะ สิ่งที่ทำให้เธอริเริ่มสร้างธุรกิจก็เพราะเจอปัญหาเข้ากับตัวเอง จึงทำให้มองเห็นช่องว่างในตลาด และเข้าไปเติมเต็มตรงนั้น ธุรกิจรับตัดสูทสตรีภายใต้แบรนด์ Koviem ที่เธอสร้างขึ้นมานั้น แตกต่างจากร้านตัดเสื้อแบบเดิมๆ ที่ต้องเดินทางไปให้ช่างตัดเสื้อวัดตัวถึงที่ แต่ Koviem เป็นธุรกิจออนไลน์ที่มีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าค่ะ เคฟเว่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสสาขาการเงินนะคะ และโชคดีที่ได้งานในตำแหน่งนักวิเคราะห์ที่ Credit Suisse ชื่อดังในนิวยอร์ก ในช่วงที่ทำงานอยู่นั่นเองค่ะ ชุดที่สวมใส่จนแทบจะกลายเป็นเครื่องแบบก็คือแพนสูทหรือว่าชุดกางเกงสูททะมัดทะแมงสไตล์สาวออฟฟิศ แต่เนื่องจากเคฟเว่เองมีรูปร่างที่สูงกว่าผู้หญิงโดยทั่วไป อีกทั้งยังมีช่วงไหล่ที่กว้าง จึงทำให้ประสบปัญหาในการซื้อสูทสำเร็จรูป เพราะมักจะไม่พอดีตัว แขนสั้นไปบ้าง หรือไม่ก็กางเกงขาเต๋อบ้าง เคฟเว่สังเกตว่ามีเพื่อนร่วมงานหญิงซึ่งเป็นระดับหัวหน้าคนหนึ่งบุคลิกดีมากค่ะ ชุดกางเกงสูทที่เธอสวมใส่ก็ดูดีและดูใส่สบาย เคฟเว่จึงสอบถามและได้คำตอบมาว่าเป็นชุดสั่งตัด เธอจึงเก็บเงินและทดลองเข้าร้านตัดสูท หลังจากนั้นค่ะ เธอก็ค้นพบว่าชุดที่สวมใส่คล่องตัวและดูดีตลอดวันต้องเป็นชุดสูทสั่งตัดเท่านั้น แต่การจะหาร้านตัดเสื้อที่เชี่ยวชาญด้านการตัดสูทสำหรับผู้หญิงในละแวกนิวยอร์กนั้นไม่ง่ายค่ะ แถมราคาก็ค่อนข้างสูง ร้านตัดสูทออนไลน์ที่พบเจอบนอินเทอร์เน็ตก็ล้วนแล้วแต่เป็นร้านตัดสูทผู้ชาย เคฟเว่ที่แม้จะจบด้านการเงินมา แต่เคยไปเข้าคอร์สเรียนเกี่ยวกับแฟชั่นที่เมืองมิลานอิตาลีนานถึง เจ็ด เดือน พอจะเข้าใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมแฟชั่นพอสมควร จึงเริ่มออกแบบสูทเอง เลือกผ้าเอง และไปจ้างช่างตัดค่ะ เมื่อเธอใส่ชุดที่ตัวเองออกแบบไปทำงาน เพื่อนร่วมงานเริ่มสังเกตเห็นก็เริ่มเข้ามาถามค่ะ เธอจึงเริ่มให้คำปรึกษาและอาสาดำเนินการให้ กลายเป็นธุรกิจที่มีการบอกกันปากต่อปาก ช่วงนั้นเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สหรัฐกำลังมีการรณรงค์เลือกตั้งประธานาธิบดี แบรนด์ Koviem ถือกำเนิดขึ้นพร้อมนิยามใหม่ของแพนสูทที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแกร่ง วิริยะ อดทน เท่าเทียม และความก้าวหน้าของสตรี เคฟเว่เลือกเปิดตัวแบรนด์ชุดสูทในช่วงนี้เพราะต้องการนำเสนอสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าพวกเธอสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายใดๆที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตได้ เคฟเว่มองว่าไม่มีเครื่องแต่งกายใดที่ทำให้รู้สึกถึงการมีพลังได้มากเท่าชุดกางเกงสูท งานประจำที่ทำทำให้เธอไม่มีเวลาทำอย่างอื่น เธอจึงเริ่มวางแผนชีวิตใหม่ค่ะ ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เคฟเว่ตัดสินใจลาออกเพื่อไปเริ่มงานใหม่ที่บริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่ง ซึ่งทำให้เธอมีเวลามากขึ้นในการปลุกปั้นธุรกิจรับตัดสูทสตรีตามสั่งภายใต้แบรนด์ Koviem เคฟเว่เริ่มวางแนวทางสินค้าว่าต้องเป็นชุดสูททันสมัยและใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปค่ะ การใส่สูทให้ดูดีไม่จำเป็นต้องจำกัดเฉพาะสีทึมๆ อย่างเช่นสีเทาหรือสีดำ เธอออกแบบสูทให้มีหลากสีสันและหลายทรง โดยตอนนี้มีถึง สี่ แบบให้เลือกได้แก่ The Milano Suit The Monrovia Suit The Manhattan Suit และ The Millennium โดยแต่ละแบบมี ห้า เฉดสีให้เลือก และผลิตจำนวนจำกัด โดยในทุกซีซั่นค่ะ จะมีการแนะนำสีและเนื้อผ้าใหม่ๆ ออกมาให้เลือกตลอด แม้ธุรกิจรับตัดสูทผู้หญิงทางออนไลน์ในสหรัฐจะมีผู้ให้บริการไม่มาก ดูเหมือนการแข่งขันจะไม่สูง แต่ประเด็นอยู่ที่การหดตัวของตลาดค่ะ บริษัทวิจัยยูโรมอนิเตอร์เผยว่าในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตลาดสูทสตรีหดตัวลงถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผู้บริโภคหันไปนิยมกางเกงแนบเนื้อเลกกิ้ง และชุดกีฬาที่สามารถใส่เป็นได้ทั้งชุดลำลอง ทั้งเที่ยวและทำงานได้ โดยเป็นผลจากการที่บริษัทจำนวนมากได้คลายกฎเหล็กเกี่ยวกับชุดแต่งกายในที่ทำงานนั่นเองค่ะ เคฟเว่จึงได้สร้างความแตกต่าง และเป็นจุดขายของแบรนด์ คือการตัดสูทตามสั่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาช่วยวัดสัดส่วนลูกค้า เมื่อลูกค้าเข้ามาสั่งสินค้าในเว็บ Koviem หลังจากเลือกแบบ สี และชนิดของผ้าได้แล้ว ก็ดาวน์โหลดรูปลูกค้า สอง ใบค่ะ จากนั้นกรอกส่วนสูงและเพศ แล้ว เอ ไอ จะทำการคำนวณสัดส่วนที่มีความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หากในรูปถ่ายของคุณลูกค้า สวมชุดรัดรูปหรือแนบตัว ผลการวัดสัดส่วนจะใกล้เคียงที่สุด เทคโนโลยีการจัดสัดส่วนด้วย เอ ไอ นี้ เคฟเว่ได้มาจาก ทรี ดี Look ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพ จากนั้นคำสั่งซื้อก็จะถูกส่งไปยังหุ้นส่วนของ เคฟเว่ ค่ะ ซึ่งเป็นช่างตัดเสื้อนั่นเองนะคะ และเนื่องจากเป็นงานแฮนด์เมดที่พิถีพิถัน ระยะเวลาในการตัดเย็บจึงค่อนข้างยาวนานถึง สาม และ สี่ สัปดาห์ สนนราคาเริ่มต้นที่ชุดละ ห้าร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะ ทั้งนี้ เคฟเว่ไม่ได้เปิดเผยรายได้จากธุรกิจหลังจากที่ดำเนินการมาปีเศษ เธอกล่าวแต่เพียงว่าจำนวนลูกค้าเพิ่มขึ้น และผู้เข้าชมเว็บไซต์ Koviem ก็มากถึงเดือนละ แปดพัน ราย แถมเธอยังมีแผนที่จะเปิดโชว์รูมในนิวยอร์กเร็วๆนี้อีกด้วยค่ะ ต่อคำถามการเป็นเจ้าของธุรกิจในฐานะคนวัยมิเลเนียนที่อายุยังน้อย และอาจทำให้ไม่ได้รับความไว้วางใจเท่าที่ควร เคปเว่กล่าวว่า บางครั้งก็ทำให้ท้อเหมือนกัน แต่เธอก็พยายามมองในแง่บวก และนำสิ่งที่บั่นทอนจิตใจมาเป็นพลังให้ฮึดสู้ต่อไป นอกจากนั้นเธอยังยึดผู้บริหารเก่งๆใน Credit Suisse เป็นไอดอล โดยมองว่ากว่าจะขึ้นไปสู่ตำแหน่งสูงในองค์กร ผู้บริหารหญิงเหล่านั้นย่อมผ่านอุปสรรคมามากมายเช่นกัน ที่สำคัญยังมีคนวัยมิเลเนียนอีกมากมายในสังคม ที่สามารถทำสิ่งดีๆ และเปลี่ยนแปลงโลกได้ ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อดีตสาวไฟแนนซ์วัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ ก็ยังมุ่งมั่นเดินหน้าไปบนเส้นทางธุรกิจที่เธอเลือก โดยเชื่อว่ากาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์สิ่งที่เธอทำ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ